PowerPoint แล้วก็แชร์ มันก็จะขึ้นมา PowerPoint แล้วก็ แบบนี้นะครับอันนี้คือจะได้เห็นหน้าหลายๆคนเนาะ
อ้าวสวัสดี นักเรียนทุกคนไม่ได้เจอกัน นานพอสมควรนะครับสำหรับสถานการณ์โควิดนะในรอบนี้เนาะ วันนี้นะครับ ครูก็จะพูดถึงเรื่องของ บ้าน นะครับแล้วก็ ความเป็นอยู่ในบ้านของพวกเรานะครับเป็นเรื่องง่ายๆทุกคนรู้จักดี นะครับโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวหรือสมาชิกที่เรามีอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็น พี่ป้าน้าอานะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องของ บทบาทหน้าที่ นะครับ โดยที่ครูจะมีสไลด์ให้ดู นะครับ ไปพร้อมๆกัน นะครับ เริ่มแรกเลย นะเราพูดถึงคนที่เป็น ผู้นำครอบครัวก่อนก็คือ พ่อ ถามว่าหน้าที่ของพ่อ ทำอะไร นะครับ อภิวัตร ลองตอบกูสิครับว่าพ่อมีหน้าที่ทำอะไรครับ
ทำงานหาเงินครับ
มีอะไรอีกครับ
ก็อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีครับ แล้วก็ดูแลคุ้มครองลูก ให้การศึกษาเรียนแก่ลูกครับ
ครับว่าตาม PowerPoint เลยเนาะ <laughs> นะครับในหนังสือเรียนจะมีอาจจะมีข้อแตกต่างจากนี้หรือเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับก็อยู่ที่พวกเรานะครับในการที่จะไปเปิดหนังสือหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ตอบในใบงาน นะครับ มีนักเรียนคนไหนที่มี คุณพ่อทำหน้าที่มากกว่าที่ครูมาให้ดูไหมครับ มีไหมครับ พ่อเราอาจจะทำหน้าที่มากกว่าที่ครู ให้4ข้อนี้ก็ได้นะครับ เพราะปัจจุบันนี้ คุณพ่อบางคนเนี่ย นอกจาก4หัวข้อแล้วนะครับ บางคน ทำหน้าที่ เขาเรียกพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับในกรณีที่เกิดว่า ไม่มีคุณแม่ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะต้องทำหน้าที่แทนเป็นคุณแม่ด้วยนะครับแต่ที่ครูพูดในขณะนี้คือเป็นครอบครัวที่ครบสมบูรณ์ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหน้าที่ของคุณแม่ครับ กว้าง คุณแม่มีหน้าที่ทำอะไรครับ
คอยทำแบบ ทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
หน้าที่แม่บ้านเนาะ
ค่ะ
ทำแต่ความสะอาดแล้วเวลากินข้าวกินยังไงล่ะครับ
ก็ทำกับข้าวด้วยค่ะ
เป็นแม่ครัวด้วยแม่บ้านด้วยเนาะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ครูเห็นตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ทุกบ้านเลยนะ แม่บ้านเนี่ย แทบจะเป็นผู้นำ ของบ้าน นะครับเพราะว่าคุณพ่อเองนั้นจะออกไปทำงานนอกบ้านแต่คุณแม่นั้น ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ชิดกับลูก นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด นะครับการอบรมสั่งสอนนะครับ ให้ความรักความเมตตาความอบอุ่นต่างๆ นะครับกับลูก โดยเฉพาะ การขอสตางค์ เวลาเราขอสตางค์เนี่ยเราขอกับใครครับ
แม่ครับ
ส่วนใหญ่เราขอกับแม่ น้อยคนนะที่จะขอกับพ่อเพราะว่าพ่อเนี่ยส่วนใหญ่จะให้เงินกับคุณแม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะขอแม่จะเป็นส่วนใหญ่ นะมีใครบ้างไหมที่ขอกับพ่อครับ มีไหมครับ ก็จะมีในกรณีที่อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่ากรณีที่ เราไม่มีแม่นะครับหรือพ่อกับแม่ ท่านไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะแล้วเราอยู่กับพ่อ หรือบางคนก็ไปขอกับ คุณตาคุณยาย นะครับเพราะว่าตากับยายบางครั้งเนี่ย มีหน้าที่เป็นผู้ปกครองเรานะครับเพราะฉะนั้นเงิน ที่จะให้เรามากินมาใช้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เป็นผู้ปกครองเรานั่นเอง นะครับ ต่อไป ครูยังไม่ให้ดู แต่จะถามก่อนว่า หน้าที่ของลูกก็คือตัวเรานั่นเองนะครับ ชุติพลครับ หน้าที่ของลูกทำอะไรเอ่ย ชุติพล ยังอยู่ไหม เงียบไปแล้ว อ้าวทิติมนก็ได้ ทิติมนยังอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ทิติมนตอบคุณหน่อยครับว่า หน้าที่ของลูก นะครับมีหน้าที่ทำอะไรครับ
เรียนหนังสือค่ะ
เรียนหนังสือเก่งมากครับมีอะไรอีก
ช่วยแม่ทำงานบ้าน
นี่เลยสำคัญเลยคือ การช่วย ผู้ปกครองของเรา นะครับ เพราะถ้าเราไม่ช่วยแล้วเนี่ย ท่านก็จะเป็นผู้รับภาระที่หนัก นะครับ คนเราไม่ว่าจะทำอะไรคนเดียวเนี่ยถือว่าเป็น งานที่ค่อนข้างหนักแต่ถ้าเราช่วยกันไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเบาขึ้น นะครับ ขออีกสักคนหนึ่งครับลัญจิดาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
หน้าที่บุตรทำอะไรได้อีกครับ นอกจากช่วยพ่อแม่แล้ว
เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะ
ทำอะไรนะ
เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะ
นี่แหละตัวนี้แหละที่ครูต้องการคำตอบ นะทุกคนฟังให้ดีนะครับ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า คนไหนที่เชื่อฟังพ่อแม่ ส่วนใหญ่แล้วจะได้ดี นะครับ เหตุผลสั้นๆเลยคือ พ่อแม่เนี่ย เขามีประสบการณ์นะครับเขาผ่านมาก่อน เพราะฉะนั้นเขาย่อมแยกแยะได้ออกว่า อะไรถูกอะไรผิด และการที่เขามาสอนเราอบรมเรานั่นแสดงว่าเขาต้องการให้เรา รู้สิ่งที่ถูกที่ผิด ทำตัวให้เหมาะสม นะครับคราวนี้ลองมาดูว่าหน้าที่ของบุตรมีอะไรนะครับ เขาบอกว่า หน้าที่ของบุตรนั้นข้อหนึ่ง เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ <coughs> นะครับอันนี้ที่ครูยกเป็นอันดับแรกเลย อันดับที่สองก็คือการ ช่วยเหลือ ในช่วยเหลือข้อสองนี้เขาบอกว่าช่วยเหลือใครช่วยเหลือความรับผิดชอบของตนเองครับ ถ้าตัวเราเองยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ นะคอยให้พ่อแม่ดูแลเราตลอดเช่น ลูกหุงข้าวเป็นไหม ให้แม่ช่วยหุงไหม ทำกับข้าว ให้แม่ช่วยทำไหมอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย ครูคิดว่า เราต้องรับผิดชอบด้วยตัวเราเอง นะครับ กวาดบ้านถูบ้าน ล้างจานนะครับ สิ่งสำคัญคืออะไรครับคือถ้าเราไม่รับผิดชอบตัวเองเนี่ย วันใดวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่กับท่าน นักเรียนลองคิดดูนะครับ พ่อแม่ไม่อยู่กับเรา แล้วเราทำอะไรไม่เป็นเนี่ย ผลสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือ คำถามนะครับที่ครูจะทิ้งไว้ ในช่วงของอนาคตวันข้างหน้า คราวนี้ ข้อที่3ก็บอกว่าช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน นะครับ งานที่เราช่วยพ่อแม่ทำได้ กับงานที่เราช่วยพ่อแม่ทำไม่ได้นะครับนักเรียนต้องแยกแยะ ไม่ใช่ขอช่วยทุกอย่างอย่างเช่น พ่อกำลัง จะก่ออิฐว่างั้นเถอะนะครับซ่อมแซมบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วหนูไปบอกพ่อครับเดี๋ยวผมช่วยเอง หนูจะไปก่อเองทำได้ไหม นักเรียนคิดว่าทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ เพราะบางอย่างบางงานเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนโตนะครับที่เขาจะต้องทำนะครับไม่ใช่เรา เราเพียงแต่ช่วยยก ช่วยหยิบช่วยจับอย่างนี้ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่4นะครับอย่างที่นักเรียนตอบมาก็คือเรื่องของการตั้งใจเรียน นะครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งรองจากเคารพเชื่อฟัง นะครับเพราะว่าเราอยู่ในวัย อะไรครับ
วัยเรียนครับ
เราอยู่ในวัยเรียนลูก
วัยเรียนค่ะ
ใช่ครับถูกต้อง เพราะฉะนั้น วัยเรียนของเราก็คือวัยที่เราต้องตั้งใจ วัยที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้ นะครับเพื่อ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเรียน เพื่อให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ ข้อนี้สำคัญไม่น้อยกว่าการตั้งใจเรียนก็คือเรื่องของความประพฤติ นะครับ ความประพฤติ ตอนนี้ครูบอกไม่ได้ เพราะพวกเราไม่ได้มาโรงเรียน นะครับพวกเราอยู่กับบ้าน แต่ ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนมาโรงเรียนนะครับ ครูจะรู้ทันทีว่าคนไหนมีความประพฤติยังไง เพราะครูใช้การสังเกตพวกเรานั่นเอง นะครับ อย่างเช่นเธอเห็นครูถือของมาเนี่ยวิ่งเข้ามาขอช่วยแล้ว เธอทำความสะอาดห้องเรียนสะอาดสะอ้านทุกวันนะโดยไม่ต้องบอกโดยไม่ต้องสั่งอะไรพวกนี้ นั่นคือความประพฤติของตัวเรา นะครับอันนี้คือหน้าที่ของลูกนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับในขณะที่ครูสอนอยู่เนี้ย ก็สามารถที่จะเอาใบงานนะครับของครูที่แจกไปให้นะครับเอามาทำได้นะต่อไปนะครับ มาดูหน้าที่ของใครหน้าที่ของ พี่กับน้อง นะครับ ครูถามตรงๆเลย นะครับใครก็ได้สักคนหนึ่งช่วยตอบหน่อยว่า พี่น้องเนี่ย นะครับ ที่เรามีพ่อแม่เดียวกัน นะครับ ถามว่าครอบครัวไหน ที่มีพี่น้องทะเลาะกันจะเกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้ครับ
ด่า
พี่วัดก็ได้ลูก ถ้าพี่น้องทะเลาะกันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รักกันนะ
อะไรนะ
ไม่รักกันนะ
รัญชิดาครับ เกิดอะไรขึ้นลูก ถ้าพี่น้องทะเลาะกัน เอ้ากวางก็ได้กวาง
ค่ะ
คะ
ถ้าพี่น้องทะเลาะกันจะเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็จะแบบ
ไม่กล้าคุยด้วยค่ะ
<laughs> วิชดายังอยู่ไหมวิชดาอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
วิชดาครับถ้าพี่น้องทะเลาะกันจะเกิดอะไรขึ้น
ครอบครัวไม่อบอุ่นเหรอคะ
ใช่แน่นอนครับ ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อไหร่ในครอบครัวเนี่ยคนที่หนักใจที่สุดคือ
พ่อแม่
พ่อแม่
พ่อกับแม่นะครับ พ่อก็เหนื่อยจากการทำงานเพื่อหาเงินมาให้ครอบครัวแม่ก็มีหน้าที่ดูแลในบ้านทั้งหมดแต่ต้องมาเหนื่อยกับการที่พี่น้องทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าครอบครัวไหนนะครับถ้าพี่น้องทะเลาะกัน ครอบครัวนั้นจะไม่มีความสุข นะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือ อาจจะทำให้พ่อแม่นั้นเหนื่อยใจหนักใจ นะครับเกิดการท้อแท้ หลายๆอย่างเพราะฉะนั้น พี่น้องควรจะรัก นะครับ รักใคร่ปองดองช่วยเหลือ นะครับ เช่น พี่ ก็ต้องเสียสละให้กับน้องนะครับ ไม่ว่าเวลา น้องต้องการอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วบางคนถือว่าเป็นพี่ต้องได้ก่อนไม่ใช่นะ คำว่าเสียสละไม่ใช่คำว่าได้ก่อนเสียสละคือการให้ นะครับ น้องก็เช่นเดียวกันก็ต้องดูด้วยว่าการทำอะไรเนี่ยให้พี่เขา หนักใจ หรืออารมณ์ไม่ดีหรือโกรธ นะครับ มันก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดการทะเลาะกัน เพราะฉะนั้น ทั้งพี่ทั้งน้องต้องรู้จักตัวเองนะครับรู้จักการให้อภัย รู้จักการขอโทษ นะครับ คอยตักเตือนนะอย่างเช่น น้องทำไม่ถูก พี่อย่าไปสนับสนุน เอ้ยทำต่อไปดีแล้ว อย่าไปกังวลอย่าไปกลัวอะไรไม่ใช่ครับ พี่ต้องคอยดูแลน้อง ว่าสิ่งนั้นทำไม่ดี นะอย่าไปทำเพราะว่าอะไรจะตามมาก็บอกให้น้องรู้น้องเข้าใจ นะครับปัจจุบันนี้ สิ่งแวดล้อมรอบข้างเราเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัว นะครับถามว่าทำไมกูพูดอย่างนั้น นักเรียนลองดูสิครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดนั้นทำให้คนเนี่ย ตกงานเยอะ ไม่มีงานทำนะมีจี้มีปล้น มีอะไรหลายๆอย่าง นะครับที่เราต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดรวมไปถึงเรื่องของการ ติดเชื้อโรค นะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่ทุกคนจะต้องคิด ถ้าเป็นไม่ได้นะครับนักเรียนพยายามอย่าออกไปไหน นะครับ แล้วก็ถ้าออกจริงๆ ก็ควรจะป้องกันตัวเองให้มากที่สุดในเรื่องของ การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการ ล้างมือบ่อยๆนะครับ เพราะครูดูจากยอด ของท่าตะเกียบนะน่าตกใจเหมือนกัน นะครับมีตายมีติดทุกวันตอนนี้ นะครับ อ้าวต่อไปครับ หน้าที่สุดท้ายนะครับหน้าที่สุดท้ายคือหน้าที่อะไรดูครับ หน้าที่ของการที่จะต้องสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลในครอบครัว นะครับโอ้จดกันใหญ่เลยไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ <laughs> คุยกันก่อนนะครับไม่ต้องรีบจดในหนังสือมีเยอะ นะครับมีมากกว่าที่ครูจะเอามาให้เธอดูอีก นะครับ มาแปลความหมายนิดนึงการสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลในครอบครัวสัมพันธภาพคืออะไร อภิวัตร พอทราบไหมครับ
อะไรครับ
สัมพันธภาพ คืออะไรเอ่ย
สัมพันธภาพ
พอทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะครับ อ้าวกวาง อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ้าวว่าไงครับสร้างสัมพันธภาพสัมพันธภาพคืออะไร
น่าจะเป็นความอบอุ่นในครอบครัวป่ะคะ
ก็คือการสร้างความผูกพัน ความ ที่จะทำให้เรานั้นอยู่กันอย่างมีความสุข นะครับมันต้องมีวิธีการสร้าง เรามาดูนะครับว่าเราจะสร้างได้อย่างไรบ้าง อันแรกเลย ยิ้มแย้มแจ่มใส นักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคำว่ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่ยิ้มทั้งวันเช้าเย็นเย็นไม่ใช่นะ การยิ้มแย้มแจ่มใสก็คือ การมองบุคคลในบ้านเนี่ยนะครับเป็นมิตร เป็นสิ่งที่ทุกคน ต้องเคารพซึ่งกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องไม่ทำหน้าบึ้ง ทำหน้าโกรธเคืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่าไปทำ กับบุคคลในครอบครัว นะครับ อันที่สอง <coughs> รักและห่วงใย รู้จักเอื้ออาทรและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตัวนี้มาจากไหน มาจากจิตใจของ พวกเรา นะครับ การแสดงออกอ่ะบางครั้งเราไม่รู้หรอกนะบางคนบอก พ่อ รักน้องมากกว่าเรา แม่ รักพี่มากกว่าเราอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ นักเรียนอย่าไปคาดเดาอย่าไปคิดอย่างนั้น ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่รักลูกรักทุกคน รักเท่ากัน นะครับเพียงแต่ว่าการกระทำอาจจะบอกว่า มันไม่ใช่ ยกตัวอย่างง่ายๆเธอต้องคิดว่าน้องเนี่ย เกิดหลังเราซึ่งยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เหมือนเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองก็เลยอาจจะเอาใจใส่ น้องมากกว่าเรา ครับตรงนี้ขอให้นักเรียนคิดให้ได้ นะครับ และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือสิ่งสำคัญ นะคนในบ้านเนี่ย ไม่ว่า พ่อช่วยแม่แม่ช่วยพ่อลูกช่วยแม่ลูกช่วยพ่อแล้วแต่เนี่ย มันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับยิ่งบางคนเป็นครอบครัวใหญ่ มีปู่ย่าตายายนะครับที่เป็นคนแก่บางครั้งทำอะไรไม่สะดวก เดินเหินลำบาก เราก็ต้องช่วย นะครับ ตักน้ำให้ตักข้าวให้กินเก็บจานเก็บชามไปล้างอะไรกันแล้วแต่ที่เราสามารถช่วยได้ นะครับ ต่อไปนะครับ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ อันนี้ที่เราพูดมาทั้งหมดนะตั้งแต่ต้นแล้วไม่ว่าหน้าที่ของพ่อของแม่ของลูกหรือของพี่น้องนะครับถ้าทุกคนรู้หน้าที่ตัวเอง ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จ นะครับส่วนคนไหนที่ยังไม่รู้หน้าที่ ก็ต้องเรียนรู้ และปฏิบัติให้ได้ นะครับ ต่อไปนะครับการช่วยงานบ้านด้วยความเต็มใจอันนี้สำคัญ นะครับ ถามว่าสำคัญยังไง หลายๆคน พอแม่หรือพ่อใช้ทำงานเป็นไงครับ หงุดหงิด นะไม่ชอบ มาใช้เรา เราไม่อยากเหนื่อยเราไม่อยากเลอะเทอะเราไม่อยากทำถ้านักเรียนคิดอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับ แสดงว่านักเรียนขาดความรับผิดชอบในตัวเอง นะอย่าลืมว่าวันข้างหน้าเนี่ย เราต้องไปสู่สังคมสู่ชุมชน ถ้าเราฝึกตัวเราตั้งแต่ตอนที่เรายังอยู่ในวัยเยาว์ นะครับ เราก็จะสามารถ ติดตัวของเราไปแต่ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติ นะครับ ไม่ยอมทำ หรือทำด้วย อารมณ์ฉุนเฉียวหรือโมโหเนี่ย แน่นอนงานที่เกิดมาเนี่ยมันจะไม่ ประสบผลสำเร็จ นะครับงานที่ออกมาจะไม่ดีเลย แล้วสิ่งที่ตามมาคือมันจะติดเป็นนิสัย นะครับ ต่อไปนะครับ คำว่ารู้จักฟังผู้อื่นพูด และก็ยอมรับในความคิดเห็นของผู้อื่น นั่นหมายความว่า เราอย่าคิดว่าความคิดของเราถูกต้องเสมอไป อย่าคิดว่า ใครเตือนเราไม่ได้ นักเรียนต้องรู้จักว่า ถ้าคนอื่นพูดมาปุ๊บเนี่ย นะครับ นั่นแสดงว่าเขากำลังบอกเราว่าเรา มีความคิดในทางที่ผิด เราก็ต้องฟัง หรือความคิดคนอื่นเนี่ยอาจจะดีกว่าเรา เราก็สามารถเอามาเสริม ในความคิดเราได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการยอมรับความคิดคนอื่นตรงเนี้ยที่พวกเราจะต้องทำให้ได้ ยกตัวอย่างนะครับ การทำความสะอาดห้องเรียน นะ นักเรียนกวาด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 โดยไม่ได้ยกเก้าอี้ขึ้นเลยแต่เพื่อนมาบอกโอ้อย่างนี้ไม่สะอาดหรอกแล้วกวาดยากด้วย ให้เรายกเก้าอี้ขึ้น บนโต๊ะแล้วค่อยกวาดมันจะได้กวาดทีเดียว พอนักเรียนฟังแล้วนักเรียนจะต้องทำไมละคิดละ มันใช่ไหม เป็นอย่างที่เพื่อนบอกไหมถ้าใช่ เราต้องยอมรับ นะครับ อย่าไปคิดความคิดตัวเองถูกต้องเสมอไป นะ ต่อไปครับเรื่องสุดท้าย ไม่ทะเลาะวิวาท กับพี่น้อง หรือบุคคลอื่นในครอบครัว แล้วก็รู้จักให้อภัยต่อกัน นะครูก็อธิบายไปแล้ว นะครับว่าการทะเลาะ มันไม่ได้มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ สิ่งที่ตามมาทำให้ ผู้ปกครองหนักอกหนักใจ นะ เพราะฉะนั้นเราไม่สมควรที่จะทำอะไรให้ผู้ปกครองหนักอกหนักใจ นะครับ พี่น้อง ยังไงก็แล้วแต่นะครับถึงจะเป็นพี่น้องที่จะมาจากพ่อแม่เดียวกันหรือไม่ นักเรียนก็ต้องรัก เพราะเราถือว่าเป็น สายเลือดนะครับที่มาจากแม่เรา นะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรเราตักเตือนกันเราบอกกัน นะครับไม่ใช่ไปดุไปว่าไปด่าน้องเรา หรือพี่เราหรืออะไรกันแล้วแต่ นะครับ เพราะว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทุกวันนี้นักเรียนจะต้องติดตามข่าวนะครับจะเห็นว่าหลายคน หลายข่าวที่ทะเลาะกันนะครับทะเลาะวิวาทขับรถเบียดกันชนกันอะไรกันยิงกันนะครับ ถามว่ามาจากไหนก็มาจากการที่เราไม่ให้อภัยไงไม่รู้จักคำขอโทษ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะการให้อภัยไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่ นะครับ อ้าวทีนี้สุดท้ายเลยนะครับก่อนที่ครูจะจบเรื่องของการสอนอยากจะฝากพวกเรามากๆเลย นักเรียนครับหนังสือการงานที่นักเรียนรับไปเนี่ย นะ มันมีเนื้อหา มีความรู้ ครับที่พวกเราต้องศึกษาต้องอ่าน นะครับไม่ได้มาอ่านตอนที่เรียนกับครูเท่านั้น และถ้าเป็นไปได้นะครับ นักเรียนควรจะมีการหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมอีก เพราะความรู้ไม่ได้อยู่แค่หนังสือเรียนครับ โดยเฉพาะวิชาครูเนี่ยความรู้มันมาจากหนึ่งการ เรียนรู้รอบข้าง การเรียนรู้จากหนังสือการเรียนรู้จากโลกออนไลน์ และการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง นะครับ ทุกอย่างที่สอนเนี่ยถ้านักเรียนนำไปปฏิบัติ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรากับครอบครัวเรา นะครับ คนเราไม่จำเป็นต้องบ้านสวย บ้านใหญ่ นะครับแต่ เราสามารถทำให้บ้านเราเนี่ย สะอาด อบอุ่น
ฮัลโหลค่ะ
มีความสุข มีความปลอดภัยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับต่อให้บ้านเธอ
อยู่โรงเรียน
มุงจาก นะครับเป็นกระตงกระต๊อบก็แล้วแต่แต่ความอบอุ่นเกิดขึ้นได้แน่นอน
ค่ะ อยู่ โรงเรียนค่ะ
แต่ถ้าบ้านเธอสวยใหญ่แข็งแรง
อ๋อปางสอนออนไลน์
ราคาแพง แต่เกิดการทะเลาะกันนะครับเกิดการทะเลาะกันใน